โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ดีนะผมในงบหลักสิบนะวันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่รอโค้ดนะผมเดี๋ยวเราไปใส่พร้อมๆกันเลยนะครับผมโอเคก็ดีนะผมเดี๋ยวเราต้องนะสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆเลยนะทางด้านบนจะเป็น user นะครับบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่3จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน กดสมัครได้เลยครับผม พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็เข้ามาในหน้านี้เลยนะทุกคน ก็เติมครบ299นะผม รับไปเลยครับคูณ2นะผม ก็คือเติม300ได้600นะทุกคน คูณไปเลยนะทุกคนตามนั้นนะครับ โอเคก่อนอื่นนะผมไปเดี๋ยวเราไปดู ในหน้าเว็บกันบ้างครับผมว่ามีอะไรบ้างครับทุกคน ก็ของนะผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็ลองมาสุ่มซื้อกันได้นะทุกคนโอเค มาครับทุกคนนะก็มาที่เติมโค้ดครับผมก็อยากได้โค้ดเนาะ มาที่เติมโค้ดครับผมแล้วก็นี่ฮะ ใส่โค้ดตามนี้เลยครับ DID 965ครับทุกคน โอเคพี่ได้40แล้วทุกคน ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนนะโอเค จัดไปครับทุกคนนะก็ นี่ครับพี่มี40แล้วพี่ต้องไปเติมอีกสักหน่อยเนี่ยทุกคนก็99บาทต้องเติมอีก60เนาะก็ประมาณ นี่ครับผมก็สำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นนะก็สามารถดูคลิปได้นะทุกคนเว็บนี้ก็เติมด้วยซองขวัญนะครับทุกคนก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ก็จบนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วทุกคน100เครดิตนะครับไปแจกกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ โอเคมาหมวก F ครับ มา99โอเคผมก็พี่ได้มาแล้วผมสำหรับหมวก F นะ วันนี้นะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมอะไรดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรบ้างครับทุกคนนะไปดูกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะพี่ก็อยู่ใน ID ไปเรียบร้อยทุกคนนี่ครับผมเป็น ID หมวก F ครับทุกคน หมวก F นะผมเราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอเนี่ย หมัดน้ำหมัดมังกรนะทุกคนมี หน้ากากไฟด้วยนะทุกคนเกงยากุซ่าครับ นะดูดิ แล้วก็มีปืนอัพเลเวลนะทุกคนก็จะเป็นปืนซองยาวนะครับ เลเวล7ครับทุกคนใครอยากได้ไอดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคน นี่โคตรตึงอ่ะลองไปส่งมาดูนะทุกคน99นะครับผมมีทอน100มีทอนนะทุกคน ดูดิ โคตรตึงนะทุกคนนะโอเคผมก็ประมาณนี้ผมก็ใครที่อยากได้ผมก็ลองไปดูนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเพียงแค่นี้ผมก็เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะทุกคน ขอตัวไปยิงให้ลงไฮไลท์อะไรก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมเจอกันครับผม